สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยน้องเอื้องมีเรื่องมาเล่านะคะ นี่น้องเอื้องจะพามาดู สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ร้านของเรานะคะ นี่ เพราะว่าร้านของเรากำลังปรับปรุงใหม่นะเวอร์ชันใหม่ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนไกลนะคะ ก็ยังตรงตั้งอยู่ที่เดิมแต่ว่าเข้าไปซอยลึกขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะ พามาดูที่ตั้งนะคะ อันนี้เราอยู่กันริมถนนบ้านแพ้วนครปฐมนะคะ หรือชื่อทางการก็คือบ้านแพ้วพระประโทนนะคะ เราวิ่งมานะคะจากฝั่งโน้นนะคะ ที่เป็นนครปฐมนะจากกรุงเทพก็จะเข้ามาทางโน้นนะคะ เข้ามาตรงนี้เป็นกิโลเมตรที่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นร้านของเราอยู่ริมถนนเลยค่ะ พอลูกค้าเข้ามานะคะ ก็เลี้ยวเข้าซอยนี่เลยตรงยูเทิร์นนะคะ ก็จะเห็นร้านกาแฟเราอยู่ข้างหน้านะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าเข้าไปข้างในซอยนี้ ร้านเก่าของเราอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลแค่ ดึงโดดไปข้างหลังตรงนู้นนะคะ มองจากถนนใหญ่เข้ามาก็จะเห็นป้ายข้างในนู่นนะคะ ไกลๆเลี้ยวเข้ามาก็เห็นเลยนะคะ ว่าอยู่ข้างในไม่หลงแน่นอน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่าร้านใหม่ข้างในเราเป็นยังไงกันบ้างเลย นี่นะคะร้านกาแฟ Coffee Tea ก่อนเข้าถึงร้านก็แวะกินกาแฟกันก่อนได้นะคะ ดับร้อน ไปต่อกันเลย นี่นะคะเดินมาถึงข้างในแล้ว อันนี้แปลงใหม่ของเรา มาดูโซนต้อนรับกันนะคะ พอมาถึงแล้วเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลย ก็จะมี แม่อ้อยนะคะ คอยต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าร้านทุกวัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะคะ ไอ้โชคดีจะเจอน้องส้มด้วยนะ <laughs> นี่เดี๋ยววันนี้ให้แม่อ้อยมาพาชมสวนกันดีกว่าค่ะ นี่
นี่ มีหลายอย่าง อยากได้อะไรถามได้
ส่วนเรามีพันไม้หลากหลายนะคะ ก็นี่จะมีขนุนชมพู่นะ
ใช่
ฝรั่งหลากหลายพันธุ์แล้วก็มะม่วงเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าอันนี้มะนาวนะคะ ถ้าเกิดว่ามาหน้าร้านก็สามารถมาเลือกกันดูได้นะคะ มีหลากหลายขนาดเลยนะ
หลายไซส์หลายราคา หลายอย่าง
พันไม้แปลกๆอะไรก็สอบถามกันได้ค่ะ ข้างหลังตรงนู้นก็เป็นแปลงต้นแม่พันธุ์นะคะ
เป็นสวน
ใช่ลูกค้าเข้ามาก็ชมกันได้เนอะเที่ยวชมกัน
อืม
โซนนี้ก็จะเป็นแปลงอนุบาลนะคะ นี่
ใช่
เป็นต้นกล้าที่เราเพาะไว้แล้วก็มาให้น้ำนะคะ
ใช่
เราผลิตกันเองนะ ก็เป็นพันธุ์แท้แน่นอนนะคะ
ใช่ เรามีสวนอยู่ด้านในนู่นค่ะ
มานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นไม้กระถางค่ะ เป็นพวกมะม่วงแฟนซีอะไรต่างๆค่ะ ที่เป็นต้นใหญ่ๆนะ นี่มีติดลูกแล้วด้วยนะบางต้นก็มาเลือกชมกันได้ค่ะ นี่นะคะฝรั่งแดงของเรา ก็จะมีทั้งแดงอโยธยาแล้วก็แดงศรีสะเกษเลยนะคะ มีสิบยอดมีกิ่งตอนนะ เล็กใหญ่ในกระถางมาเลือกกันได้ค่ะ หรือใครที่สนใจมะม่วงนะคะ นี่ต้นใหญ่ๆแบบในเข่งอย่างนี้เราก็มีนะคะ
ใช่ปลูกแล้วมีลูกกินได้เลย
อันนี้เอาแบบ ใช่มีติดลูกเลยนะ นี่นะคะก็เป็นร้านใหม่ของเราเนี่ยสวนเศกสันต์พันไม้
ใช่
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ริมถนนบ้านแพ้วนครปฐมก็แวะมากันได้ค่ะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะ
ใช่
ไม่มีวันหยุด
ใช่
ถ้าวันไหนมีวันหยุดเราจะไปบอกกันที่หน้าเพจนะคะสวนเศกสันต์พันธุ์ไม้เข้าไปดูกันได้ค่ะ
ใช่
ใครที่เป็นแฟนคลับแม่อ้อยนะคะ นี่แม่อ้อยก็จะอยู่หน้าร้านนะคะ มาพูดพูดคุยพบเจอกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครที่มาช่วงที่แบบเรามีผลไม้นะคะ
ใช่เรามีคนให้ชิมใช่
ก็จะมีให้ชิมด้วย ใช่ค่ะ ก็มาเยี่ยมชมเรากันได้นะคะ เยอะๆยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากหน้าร้านเราแล้วนะคะ ที่พร้อมบริการแล้วก็มีบริการออนไลน์ด้วยนะคะ จะส่งออนไลน์ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้นะคะ
ใช่
ทักแชทมากันได้ค่ะน้องเอื้องตอบให้นะคะ
ค่ะ
หรือติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
แล้วก็จะมาเล่าเรื่องของผลไม้ที่เรามีในสวนกันนะคะ
ใช่
ติดตามกันไว้เลย บ๊ายบาย